สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่นาที ปรับตัวลดลง ห้าสิบ บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด บาท หก สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันยี่สิบห้า บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสามพันสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับราคาทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ขายออก หกพันสามร้อยหกสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสองร้อยหกสิบหก บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ขายออก หกพันห้าร้อยหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ